สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับมาไร้สาระ on tube กันนะครับ จากที่ได้เปิดเพจไป 1 วันเต็มๆนะครับก็มีผู้ไลค์ถล่มทลายมากเลยนะครับ มียอดไลค์ถึง 8 ไลค์นะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอเพื่อให้ไลค์มันกระเตื้องขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ วิดีโอนี้นะครับมาดูกันว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับ คือ มีหลายคนนะครับว่า หาวิธีหาตัง game นี้อะไรบ้างนะครับมีคำถาม request เข้ามาเยอะมากนะครับ ตั้ง1คนนะครับ เราก็ทำตาม ที่ได้บอกไว้นะครับเราจะแก้ไขปัญหาให้นะครับ โอเคครับมาดูกันเลยนะครับที่ผมรวบรวมวิธีการหาตังมา เบื้องต้นนะครับขั้นพื้นฐานโอเคนะครับไปดูกันเลยดีกว่า มีอะไรบ้างนะครับ โอเค อย่างที่หนึ่งนะครับการหาตัง game นี้นะครับเราก็จะสร้างร้านค้าเนี่ยครับ สร้างมันไปเลยสร้างมันให้เยอะๆนะครับเราก็จะได้ ตังค์นะครับ จากไอ้พวกร้านค้าเนี่ยแหละครับ เราต้องอัพระดับมัน ให้สูงๆเข้าไว้นะครับโดยแล้วก็พนักงานก็ให้สูงๆเข้าไว้นะครับ โอเคนะครับวิธีหนึ่งผ่านไปนะครับไปดูวิธี2กันเลยที่หาตังค์ได้เร็วๆนะครับ นี่นะครับวิธีการเล่นหุ้นนะครับ วิธีการเล่นหุ้นนะครับเราจะซื้อหุ้นที่ ถ้าจะให้แบบได้ตังค์เยอะๆได้กำไรเยอะๆนะครับเราจะซื้อหุ้นที่ ต่ำๆนะครับนี่อย่างเช่นของหุ้นของ Starbucks นะครับ หุ้นมันตกลงต่ำสุดนะครับอยู่ที่5นะครับเราก็ซื้อมันไปเรื่อยๆนะครับ หากตัวอื่นมีต่ำแล้วเราก็ซื้อไปได้เลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ หุ้นขึ้น แล้วนะครับเราก็จะได้ตังค์มา 11 หมื่นนะครับประมาณแสน มั้งครับ กำไรนะครับนี่คือกำไร ถ้าจะให้ได้ตังค์จากหุ้นเยอะๆนะครับเราก็ควรจะ ซื้อหุ้นไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ขายทีเดียวนะครับตอนที่มันถึงจุดสูงสุดของหุ้นนะครับ เช่นของ Starbucks นี่ครับจุดสูงสุดของมันก็คือ80นะครับ วิธีการเล่นหุ้นเราต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะต้องคอยเวลาคูลดาวน์การเปลี่ยนกราฟของมันนะครับ โอเคนะครับนี่คือวิธีที่2นะครับการเล่นหุ้นซื้อขายหุ้นนะครับ ก็เป็นวิธีที่ได้ตังค์เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนที่ใจเย็นนะครับ เพราะว่าซื้อแต่หุ้นขั้นต่ำนะครับต่ำสุดนะครับมันจะได้กำไรเยอะมากเลยพอสมควรเลยแหละครับ โอเคไปดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่า วิธีต่อไปนะครับ วิธีการ อันนี้นะครับ วิธีที่1นะครับ นี่ พวกนี้มันจะให้ตังค์นะครับ พวกร้านค้าที่เราสร้างไว้นะครับ นี่ได้มา 60,000 โอเคนะ ไปดูวิธีที่3กันเลยนะครับ ข้ามกลับไปกลับมานะครับ ขอโทษด้วยละกันนะครับ โอเค ไปดูวิธีที่3กันนะครับ การค้านะครับที่หัวมุมนี้นะครับ ที่หัวมุมนี้ เรากดเข้าไปเลยนะครับ การค้านะครับก็คือการส่งออกสินค้านะครับ โดยที่เราซื้อสินค้าจากประเทศหนึ่งแล้วไปส่งอีกประเทศหนึ่ง เพราะมันทำให้ราคาของมัน สูงขึ้นนะครับ นี่นะครับ มีรอบโลกเลยนะครับ ส่งกัน นี่ผมส่งไปแล้วนะครับ เมล็ดกาแฟ 1,000 เมล็ดนะครับ โดยจาก ซื้อจากลอสแองเจลิสนะครับ ไปส่งที่ อุซัวยานะครับ ก็ได้ตังค์พอสมควรเลยนะครับ แต่วิธีการค้านี่ต้อง เลิกการค้าขายทาง นี้นะครับ ต้องคอยเวลานิดนึงนะครับ ในการ cooldown นะครับผมเหลืออีกประมาณ ของผมเหลืออีกประมาณ3ชั่วโมงนะครับ ก็ไปนอนก่อนดีกว่านะครับ ถ้าแบบนี้ เราสามารถเพิ่ม สินค้าที่เราจะส่งนะครับ โดยการนี่นะครับ ที่หัวมุมนี้นะครับ คือช่วยนะครับ เราสามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้นะครับ เพื่อนก็จะมาช่วยเหลือเราได้3คนนะครับ ประมาณ300นะครับจากเมล็ดกาแฟ จะให้เมล็ดกาแฟเรา300นะครับ คนละ100คนละ100นะครับ โอเคครับ วิธีที่3วิธี4นะครับ ทำ quest ครับ วิธี4นี่นะครับทำ quest ก็จะให้ตังค์ครับ quest ที่ได้ตังค์เยอะสุดก็จะเป็น quest นี่นะครับ quest อัพเวลบริษัทนี้ครับปฏิรูป ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ มีอะไรอีกนะ คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอ้า มีนะครับวิธีที่ หาตังค์ง่ายๆนะครับ แต่ต้องเสียตังค์นิดนึงนะครับ ก็คือ การเติมเกมนะครับนี่เติมครั้งแรกเราจะได้รถมินิคูเปอร์กับเงินหน้าร้าน แล้วก็บัตรพนักงาน5ดาวนะครับ นี่นะครับ เติมไปนะครับ นี่ได้ตังค์ไวนะครับ ได้มันเป็นโกนะครับ เราสามารถไปซื้อได้ ในร้านค้าเลยนะ มีโปรโมชั่น มี item เมาส์นะครับ นี่ครับ 1 ล้านนะครับ ซื้อโดยใช้50โกนะครับ นี่มีซื้ออุปกรณ์ต่างๆครับ สามารถเปลี่ยนชื่อได้โดยการใช้นี่โกซื้อนะครับ นี่นะครับ เช็ค1 ล้าน50โกนะครับ ใครมีตังค์ใครมีโกก็ซื้อได้นะครับ ถ้าไม่มีตังค์ โอเคครับ ถ้าสมมติว่า หาตังค์ไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ นี่ ธนาคาร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ธนาคารแห่งฝัน ไม่ทราบว่าวันนี้ต้องการทำธุรกรรมอะไรคะ
นี่นะครับ เราไปกู้เงินเลยนะครับ โดยการจำนองบริษัทนะครับ อันนี้ผมกู้ไว้แล้ว เดี๋ยวต้องคืนเงินก่อนนะครับ การกู้เงินนะครับ ก็จะมีดอกเบี้ยนะครับ ผมกู้มา1 ล้านนะครับ ดอกเบี้ย 5,000 บาทนะครับ แล้ว นี่ครับ เดี๋ยวผมกู้ให้ดู การกู้เงินนะครับ เรายื่นเรื่องกู้เงินนะครับ เราต้องจำนองที่ร้านนะครับ ของเราที่เราได้สร้างไว้นะครับ อันนี้เป็นกู้ยอดต่ำนะครับ กู้ได้1 ล้านนะครับ100 หมื่น1 ล้าน ก็กู้ดูนะครับ นี่นะครับ เราใส่ไปนะครับจำนวนเนี่ยจำนองนะครับ <laughs> จำนองนะครับ ร้านค้า เอาตัวนี้ นี่นะครับ เอาโรงหนังกับสนามแข่งรถแล้วกันนะครับ โรงหนังก็60 หมื่นนะครับ ประมาณ600,000สนามแข่งรถก็ประมาณ400,000นะครับ ก็1 ล้านนะครับ มันได้ยอดสูงสุดแค่1 ล้านนะครับ จำนองเลย
เงินซื้อไม่ได้ทุกอย่าง แต่ซื้อได้หลายอย่างนะคะ
โอเคครับ คงจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายทุกคน ฝากติดตาม กันด้วยนะครับ มาไร้สาระ on tube นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแอดเพิ่งหัด ทำแบบนี้ครั้งแรกนะครับ เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเคครับ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ บ๊ายบาย ออกเลย ยืนยัน